พี่ปูเป็นไงบ้างครับ
อัปเดต
อ่ะ
ก็เจรจาหนี้นะ เขาอยากจะขอลดหนี้เหลือประมาณ1.4 ล้าน
ครับ
ทางนี้ก็รับเงื่อนไข
อืม
นะแต่คราวนี้พอรับเงื่อนไขแล้วลดหนี้เนี่ยเขาต้องจ่ายทีเดียวเลยเขาก็ยังไม่สะดวกจ่ายอันนี้คือเงื่อนไขแรกนะ
อืม อืม
เงื่อนไขที่สองเนี่ยเขามีความประสงค์จะดำเนินคดีกับลูกความผม
อืม
อืม
ลูกหมีว่าไปหมิ่นประมาทออกทีวีอะไรเงี้ย นะเขายังมีความประสงค์ดำเนินคดีเพราะฉะนั้นก็ให้เขาดำเนินคดีไป
อืม
นะแล้วก็ไปสู้กันในศาล
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่จบแต่ก็อาจจะมีการมา นัดมาเจรจากันใหม่
อืม
อืม
นะครับหรือไม่อย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะทางนี้ก็พร้อมที่ขึ้นศาล
อืม
ค่ะ
ครับ
ในยอด1.4 ล้านเขากำหนดไหมครับว่าจะจ่ายวันไหนครับ
เขาไม่จ่ายครับเขาพูดชัดเลยเขายังไม่มีความจำเป็นต้องจ่าย
อ่า
ครับเพราะฉะนั้น
แต่จริงๆมันแยกกันไหมคะคดี
มันคนละเรื่องอะสมมุติว่าโอเคเราเป็นหนี้ก็ใช้ถูกไหม1.4
ค่ะ
อืม
ล้านก็ลดหนี้ให้600,000ก็ต้องเอาตังค์มาจ่ายแต่เขาบอกเขายังไม่สะดวกแต่เขาก็วันนี้จะแจ้งความดำเนินคดีกับลูกหมี
อืม อืม
นะข้อหาหมิ่นประมาทตรงนี้ไม่มีปัญหาก็ไปสู้กันในศาล
อืม
นะครับอันไหนเราทำผิดเราก็ยอมรับผิดแต่อันไหนถ้าคุณทำผิดคุณเป็นหนี้แล้วยังไม่ได้ชำระนะคุณก็มีหน้าที่ต้องชำระก็
อืม
อืม
แค่นั้นก็ว่ากันไปคนละคดีแค่นั้น
แล้วทางลูกหมีได้ยื่นข้อเสนอให้เขาไหมครับว่าจะต้องจ่ายวันไหนในยอดที่เราไกล่เกลี่ยเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ ก็คือพอเรายื่นข้อเสนอให้เต็มที่แล้วก็คือที่1,400,000แต่พี่เขาก็บอกว่าเขายังไม่สะดวกที่จะจ่าย
ได้กำหนดวันไหมครับว่า
ก็เลยยังไม่ได้กำหนดเลยค่ะ ก็
อืม
เลยเป็นการเจรจาที่ไม่สำเร็จ
สรุปวันนี้ก็คือไกล่เกลี่ยไม่เป็น
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จนะก็คือสรุปง่ายๆว่าเขาบอกไอ้หนี้ที่ต้องใช้1.4 ล้านเนี่ยเขามีตังค์จ่ายแต่เขาไม่สะดวกจ่ายอันที่หนึ่งนะ เขาบอกเดี๋ยวไปกดเงินก็ได้1.4 ล้านอะไรเงี้ยนะแต่เขาบอกว่าเราไปทำชื่อเสียงเขาเสียหายมาออกทีวีออกสื่ออะไรเงี้ยทำให้เขาเสียหายตรงเนี้ยมันมากกว่าเขาว่าอย่างนั้น
อือหือนี่คือเหตุผลของเขา
นะครับ เหตุผลเขาคืออย่างนี้เลยตรงไปตรงมาเลย
อืม อือหือ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้น
สถานการณ์ตึงเครียดไหมคะข้างใน
ก็ไม่อะค่ะ เพราะก็ไม่ค่ะ ก็เป็นเรื่องเดิมๆค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับเราจาก2 ล้านจะลดเหลือ1.4 ล้านเหมือนเดิมไหมหรือ
ก็เดี๋ยวต้องเริ่มเจรจาใหม่คุยใหม่หมดเลย
ครับ
เริ่มใหม่หมดเลยค่ะ
ค่ะอืมนัดกันอีกทีเมื่อไหร่ยังไงคะ
ประมาณ2 อาทิตย์
อือหือ
ครับประมาณ
เขาให้เหตุผลอะไรคะอาจารย์กับการที่เขามาจ่ายเพราะตอนแรกก็บอกว่าก็พร้อมจ่าย
ครับ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมถึงไม่
เขาก็บอกเขาไม่พร้อมจ่ายเพราะว่าเราลูกหมีไปออกทีวีมาให้สัมภาษณ์นักข่าวทำให้เขาเสียหาย ครับนะ
แล้วเขาได้บอกไหมครับว่าในการที่เขาจะฟ้องในที่นี้ฟ้องยอดเท่าไหร่อะไรยังไง ไม่ได้บอกใช่ไหมครับ
อือหือ
แต่ทางเราก็ยืนยันว่าพร้อมสู้แน่นอนในเมื่อเขาจะฟ้องมาเราก็พร้อมสู้
ก็ตามรูปคดีเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็คืออยู่ในคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ครับครับ
ตอนนี้เหลือเขาแค่รอคุยนัดไกล่เกลี่ยกันอีกรอบนึง
ครับใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นคนละคดีมองว่ามันเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่จ่ายหรือเปล่า
ก็มองได้สองอย่างมองเป็นข้ออ้างเพื่อไม่จ่ายก็ได้นะหรือเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายก็ได้แต่จริงๆเมื่อกี้ผมก็คุยกับท่านผู้กำกับนะ
ค่ะ
ว่าเนี่ยมันก็จบไปที่คดีเนี่ยเป็นหนี้เนี่ยนะแจ้งความเนี่ยก็จ่ายไป ส่วนจะดำเนินคดีลูกความผมกี่คดีก็ตามสบายเลยเต็มที่เลยนะก็ไปสู้กัน
อืม
นะจริงๆมันคนละประเด็นคนละการกระทำแต่คราวนี้วันนี้เขาบอกว่า เขาไม่จ่ายเพราะเราไปให้สัมภาษณ์สื่อทำให้เขาเสียหาย
อืม
ก็ว่ากันไปก็ไม่เป็นไรก็ไปสู้คดีกัน นะแต่จริงๆอยากให้แยกกันนะมันคนละเรื่องกันเป็นหนี้กับ หมิ่นประมาทมันคนละอย่างกัน
อืมอันนี้เรื่องหนี้นี่จะต้อง
พี่ลูกหมีกังวลใจไหมคะที่เขาฟ้องหมิ่นเราว่าเราไปทำลายชื่อเสียงเขาอย่างเงี้ยค่ะเครียดไหมคะ
ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรค่ะก็
อืม
เราคิดว่าจุดไหนคะที่มันทำให้เขาคิดว่าเราทำให้เขาเสียหายที่ไปออกรายการหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นความคิดของทางพี่ๆเขาค่ะแล้วลูกหมีไม่รู้ไม่ทราบว่าเขาจะไปรู้สึกตรงไหน
เรื่องหนี้นี่มาเคลียร์กันที่นี่อีก2 อาทิตย์ส่วนเรื่องหมิ่นประมาทนี่ต้องไปที่ศาลเลยทีเดียวหรือว่าต้องมาที่นี่กันอีกรอบหนึ่งครับ
ตะกี้บอกเขาบอกเขาจะแจ้งความนะ
ค่ะ
อ่า
แจ้งที่โรงพักไอ้เนี่ยนะครับ
อืม
ทั้งหมดกี่คนคะอาจารย์ที่เขาจะแจ้งอะค่ะ
ฮะ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันก็คงจะต้องมีลูกหมีส่วนจะมีผมด้วยหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรก็ผมก็ยินดีนะ
อืม
เพราะผมก็โดนมาหลายคดีแล้ว
อืม
ไอ้เรื่องคดีหมิ่นประมาทเนี่ยผมก็เยอะอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
เพิ่มอีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไร
อ่า
นะครับ
แล้วคิดว่าอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าจะเคลียร์กันรู้ พอรู้เรื่องไหม
มันพูดยากนะเพราะว่ามันจะจบก็คือเขาต้องใช้หนี้ก่อนนะ
อืม
ถ้าเขาใช้หนี้ปุ๊บเราทำความเสียหายเนี่ยแล้วก็ให้เขาไปฟ้องศาลเราแพ้แล้วก็ใช้ นะครับนะไม่มีก็ขายบ้านไปแค่นั้นเองนะ
พี่ลูกหมียังหวังว่าจะได้เงิน1.4 ล้านกลับมาไหมคะพี่
อ๋อหวังสิคะก็คือก็ต้องเริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มที่2
อืม
ล้านนะคะ
อ่าอืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
แบบนี้เราต้องมีดอกเบี้ย
ล้านสี่ที่จะเคลียร์กันวันนี้ก็คือ
ก็เรา
อะไรต้องมีไหมคะถ้าคราวนี้ค่ะ
ก็เราก็เต็มที่เลยไง
เต็มที่ให้แล้ว1.4 ล้านพี่เขายัง
ถ้า
อืม
ไม่สะดวก
จะตกลงกันไม่ได้ก็2 ล้านก็เต็มที่เลยเราไม่ลดนะดอกเบี้ยก็ตามกฎหมาย 5%
อืม ครั้งหน้าก็จะไม่ใช่ราคานี้ละ
ก็2 ล้านครับ
อืม
ครับครับ
แล้วอย่างหมิ่นประมาทคิดว่าเขาน่าจะเรียกอยู่ที่เท่าไหร่
ก็แล้วแต่เขาเลยเขาเสียหายเท่าไหร่เขาก็มีทนายอยู่แล้วพี่ประมาณก็ดูแลให้ ทางเราก็สู้ไปว่าเราหมิ่นหรือไม่หมิ่นยังไงนะ
ค่ะ
ก็ไปสู้กันครับ
อืมอืม
ครับ
อย่างนี้เรียกว่าเกมพลิกไหมคะ
ไม่มีอะไรพลิกเลยเหมือนเดิมเราก็ยังคงยืนยันดำเนินคดีเขาเหมือนเดิม
อืม อืม
พรบเช็คเหมือนเดิม
อืม
ยืนยันดำเนินคดี ไม่มีอะไรพลิกครับ
อืม
ส่วนพี่ประมาณแกจะมาชี้แจงว่ามีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราอะไรก็เป็นความเห็นของพี่เขา เราก็เคารพนะครับ
อืมอย่างเมื่อกี้ในที่เราได้เจรจากันพี่ลูกหมีได้คุยอะไรกับพี่ปูไหมครับ
อืม
ก็เป็นการพูดคุยกันค่ะปรับความเข้าใจ
ปรับความเข้าใจ
อืม
กันอะไรเงี้ยค่ะก็พี่เขาก็พูดเหตุผลมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกหมีก็รับฟังค่ะก็ไม่มีอะไร
อืม
เพราะว่าในระหว่างเจรจาลูกหมีก็ขอโทษเขานะ
ค่ะก็
อืม
ขอโทษเขาอะไรที่เราดูแล้ว ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็ขอโทษเขาแล้วแต่เขายังโกรธอยู่ นะครับ
รู้สึกผิดหวังไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนว่าเราคาดหวังว่าเหมือนมันจะจบสวยวันนี้ครับ
จะจบอืม
ก็ ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะคะก็ถือว่ามันเป็นความคิดของพี่เขาก็ให้โอกาสที่ต่างคนต่างคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ใช้ระยะเวลาในการ ที่สนวันเนี้ยยาวนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอเคไหม
ครับ
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
ครับพร้อมยังครับพร้อมยัง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับกล้องใหญ่แป๊บนึง
ถ้าพร้อมนะครับก็เดี๋ยวก็จะขออนุญาตเรียนอะไรอย่างนี้เลยครับ
อ่ะ
ว่า วันนี้การไกล่เกลี่ยเนี่ยครับว่าการไกล่เกลี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า ตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงมาถึงวันนี้ นะครับ ที่คนออกข่าวจนกระทั่ง ปู หารลูกๆเขาเนี่ย บอบช้ำจนกระทั่งไปไหนไม่ได้
อืม
จะรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบกันอย่างไร นะครับ เงินเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายผมเมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วนะครับว่า เอาเงินโอนเนี่ย ที่ลูกหมีโอนมากับปูโอนไปหักกบลบกันแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่ล้านสี่
อืม
ไอ้ล้านสี่จ่ายแน่แต่ปัญหาก็ที่คุณออกสื่อมาทั้งหมดเนี่ยถล่มมาทั้งหมดเนี่ย3 สัปดาห์เนี่ย คุณจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไร
อืม
คุณจะทำแบบไหน
อืม
นะครับ ตอนนี้ยังตกลงไม่ได้ นะครับยังตกลงกันไม่ได้ ว่าคุณจะรับผิดชอบยังไง
อืม
บอกว่าลำพังออกไปขอโทษในสื่อต่างๆออกรายการขอโทษมันเพียงพอไหม มันเพียงพอจะเยียวยาลูกความผมได้ไหม
อืม
นะออกไปขอโทษนี่ขอโทษขอโพยอะไรอย่างผมยังไม่รู้คือผมเองเนี่ยอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยสามารถตกลงกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้จะได้ไม่ต้องเป็นคดีความเพราะเป็นคดีความเนี่ยมันต้องขึ้นลงขึ้นศาลแน่นอนแล้วก็ไม่รู้จะผัดกันอีกกี่เรื่อง นะครับแล้วก็ยังมีคนที่เข้าไปถล่มปูอีกไม่รู้อีกกี่คน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนทราบว่าวันนี้นะครับถ้า คู่กรณีผมบอกว่าคุณมาถึงโรงพักแล้วคุณต้องรับทราบข้อกล่าวหา ผมยินดีไม่มีปัญหา เมื่อไหร่ถ้าผมรับทราบข้อกล่าวหาผมแจ้งความร้องทุกข์ทันทีครับพระราชบัญญัติดอกเบี้ยเกินอัตราอันที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวผมจะแจกคนละภัยนะครับไปดูก่อนไปดูมาตรา 4เลยครับ เขาบอกว่าเอ้ยกฎหมายเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานั่นน่ะ ต้องเจ้าหนี้เรียกถึงจะผิดเกินละกว่า15%ถ้าลูกหนี้เสนอจ่ายไม่ผิด เขาเสนอจ่ายเขาให้คุณรับไว้ผิดหมดครับ อยู่ในมาตรา 4ครับ ดูนะครับผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับมาตรา 4 วงเล็บ 1เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้กฎหมายกำหนดให้เก็บได้5
อืม
สลึงต่อเดือน15%ต่อปีไม่เกินกว่านี้ 2กำหนดข้อความอันเป็นเท็จ ในเรื่องจำนวนเงินกู้ หรือเรื่องอื่นๆ ไว้ในหลักฐานการกู้ยืมหรือตราสารที่เปลี่ยนมือได้เพื่อ ปิดบังการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ นี่แหละครับเอาดอกเบี้ยไปรวมเอาไว้กับเงินต้นดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ไปรวมในเงินต้นนี่แหละครับเข้าวงเล็บ2เลยครับ เป็นดอกเบี้ยผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นดอกเบี้ยผิดกฎหมายแล้วเนี่ย เช็คฉบับ2 ล้านบาทเนี่ยมันจึงมีมูลหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายรวมอยู่ในนั้น เมื่อมีมูลหนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายรวมอยู่ในนั้นนะครับต่อให้มีสัญญากู้เนี่ย คุณปูเขาเซ็นเปล่าๆแล้วคุณไปกรอกเอา นะครับกลางเดือนมีนาแล้วคุณก็กรอกย้อนไปวันที่2 มีนา
อืม
เสร็จแล้วก็ ส่งภาพมาให้คุณปูวันที่18 มีนา บอกว่าพี่ปูเก็บสัญญากู้นี้ไว้ด้วย
อืมแต่เมื่อกี้ทางพี่ลูกหมีเองเขาก็บอกว่าตอนที่ส่งให้พี่ปูเซ็นนะครับเขามีลายลักษณ์อักษรทุกอย่างในนั้น
ไม่มีค่ะ
ถามพี่ปู
ไม่มีเขาให้พี่ปูเซ็นอย่างเดียวค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ให้คนรถพี่ปูอ่ะ
อืม
เอากลับไปให้เขา
อืม
แล้วเขาก็ส่งกลับมาในวันที่ 18 มีนาค่ะ
อืมในเรื่องของดอกเบี้ยด้วยค่ะพี่เขาบอกว่าทางเราเป็นคนนำเสนอดอกเบี้ยให้เขาทั้งหมดทุกครั้งที่จ่าย
เขาเป็นคนเสนอมาเองค่ะว่าเขาปล่อยร้านแว่นอยู่แล้ว 15-20% กับเพื่อนของเขาที่ชื่อกอไก่กับออ่างเขาไปทำธุรกิจด้วยกัน แต่เขาไม่ได้รับดอกเบี้ยมาหลายเดือนแล้ว แล้วเขาก็แจ้งความร้านแว่นด้วยนะคะ
อืม
ก็ไปลอง search ดูค่ะ น่าจะยังอยู่
แต่ เมื่อกี้ผมให้ดูคลิปไปนะไอ้ดู
ค่ะ เขาก็เลยอยากได้ดอกเบี้ยเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม
อืม
เมื่อกี้ผมให้ดูลายแล้วนะครับพี่ปูอย่าลืมดอกเบี้ยด้วยนะครับจ่ายใช้ไปวันหนึ่งบวกด้วย1,000 2,000
อืม หลายคนก็ยังสงสัยว่ามันเป็นใน แยก part กันคนละคดีกันหนี้ส่วนหนี้แล้วก็ส่วนฟ้อง
คนละคดีกัน
ถูกต้องนี่แน่นอนนี่ส่วนนี้ผมรับรองเรียนว่า
หมิ่นส่วนฟ้องหมิ่น อืม
นี่ต้องใช้อยู่แล้วค่ะ
นี่ต่อการจะเนี่ย
อืม
มีเนี่ยหักกบลบไปมาเนี่ยเหลือ1.4 ล้านเนี่ยไอ้เนี่ยใช้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อืม
แล้วพร้อมจะใช้ทันทีแต่ว่าคุณจะแสดงความรับผิดชอบต่อการที่คุณทำลายชื่อเสียงมาแต่21 วันเนี่ย3 สัปดาห์เนี่ยคุณจะรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบยังไง
แล้วเหตุผลที่ไม่จ่ายวันนี้ล่ะคะที่บอกว่าเราก็พร้อมที่จะจ่ายวันนี้เหมือนกัน
คือใครจะยอมจ่ายคุณทำเขาแบบนี้ นี่เงินใน1.4 ล้านอยู่ในกระเป๋าผมผมจะยอมจ่ายคุณง่ายๆคุณทำกับผมแบบนี้คุณบอกมาก่อนคุณจะรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบยังไงก่อน
แล้วต้องการให้
แล้ว
นะครับ
เขาแสดงความรับผิดชอบยังไง
ตอนนี้พี่ปูต้องการยังไงคะ
คือตอนนี้ลูกๆพี่ได้รับผลกระทบมาก ลูกๆไม่กล้าไปโรงเรียน โดนเพื่อนๆว่าโดนทุกคนมอง พี่ไม่กล้าออกจากบ้านไปไหน2 เดือน ในช่วงที่เขาทำกับพี่เนี่ย พี่เข้าโรงพยาบาล5 ครั้งแล้วนะคะเขาทำกับพี่กับครอบครัวเนี่ยมันเยอะมาก
อืม
ผมก็เรียนให้ทราบวันนี้นะครับว่าถ้าวันนี้แจ้งข้อกล่าวหา คุณปูปั๊บนี่นะผมก็จะร้องทุกข์ข้อหาหมิ่นประมาท
อืม
ค่ะ
ผมเอาแค่4 กรรมก่อน4 กรรมก็คือ1วันที่13 มิถุนายน แถลงข่าวอยู่ที่สำนักงานเดชา 2วันที่ไปออกรายการ คุยแซ่บโชว์ นะครับผมก็ยังไม่รู้นะพิธีกรเนี่ยจะเป็นมีตัวการร่วมหรือเปล่าว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาหมิ่นประมาทคนนี้แล้วคุณยังมาแบ่งหน้าที่กันทำอีกเนี่ยคุยแซ่บโชว์3รายการแฉ 4รายการเปิดปากกับภาคภูมิเมื่อวันที่2 กรกฎาคมล่าสุด
อืม
นะครับเอา4รายการก่อนที่ผมจะแจ้งความร้องทุกข์แต่ถ้าวันนี้ วันนี้ไม่มาแจ้งข้อกล่าวหากับ พี่ปูนะครับ เรื่องแจ้งความเนี่ยวันนี้ผมก็ชะลอไปเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าแจ้งความแจ้งข้อหานี้ผมแจ้งความคืนนี้เลย ตาต่อตาฟันต่อฟันครับ
แล้วทางเราต้องการให้เขารับผิดชอบยังไงคะ
อืม
ก็นี่ไง พูดมาสิคุณจะแสดงความรับผิดชอบยังไง
หรือ
คุณพูดมาก่อน
ทางเราจะเรียกเป็นจำนวนเงินเลยไหมคะ
ไม่ได้เป็นเงินไม่ได้เป็นเงินครับไม่รู้จะเยียวยากันยังไง ผมไม่รู้จะเยียวยายังไงกับตระกูลหิมะทองคำที่เขาทำแล้วก็ครอบครัวของกู ผมไม่ได้เป็นเงินอย่างนั้นนะครับไม่เอามากบลบกันนะครับไม่เกี่ยวกันนี่ส่วนนี้ครับ การกระทำความผิดส่วนการกระทำความผิดคุณจะรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบกันยังไง
แล้วทางเรามีได้เสนอไปไหมคะ
ไม่มีข้อเสนอครับเสนอแค่ว่าคุณจะแสดงความรับผิดชอบใครก็เสนอบอกว่า จะขอไปออกรายการไปขอโทษใน รายการกี่รายการไม่พอ
อืม
เอางี้ไม่พอแล้วกัน
แล้วถ้าอย่างอีกกรณีเขาบอกว่าให้คุณแจ้งหมิ่นประมาทไปเลยแต่ว่าก็ต้องใช้หนี้เขาอย่างเดียว
เมื่อกี้เขาบอกเขาได้มีการขอโทษ
ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอยู่แล้ว ไว้ผมแจ้งอยู่แล้ว ผมไม่แจ้งวันนี้ผมก็แจ้งวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมสะดวกผมก็มาแจ้ง
มีตัวอย่างไหมคะทนายหรือพี่ปูก็ได้ค่ะว่าเป็นอะไรบ้างที่เราพอจะแบบไกล่เกลี่ยกันได้อะค่ะ
แต่ถ้า ก็นี่เขาไก่เกลี่ยกันเนี่ยเขากำลังนัดไก่เกลี่ยเลื่อนไก่เกลี่ยไป19อีกวันหนึ่งเอาทุกวันนะเผื่อว่าจะไก่เกลี่ยลงตัวได้นะครับเผื่อ
มันต้องเป็นอะไร
คือผมเองเนี่ย ปกติเรื่องหนี้เงินเนี่ยแค่นี้ไอ้ล้านสี่เนี่ยโอ้โหไก่เกลี่ยง่ายจะตาย แต่ที่มันไก่เกลี่ยไม่ได้เพราะคุณไปถล่มครอบครัวเขาจน3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเยอะไปหมด
พี่ทนายครับ
มันเลยทำให้เกิดปัญหา
3 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอกว่าไปถล่มออกรายการสี่รายการเนี่ยทางฝั่งคู่กรณีได้เอ่ยชื่อฝั่งเราไหมครับ
ไม่ใช่คือไม่ใช่สี่รายการสี่รายการนี่คือผมจะแรงเรียนเขาก่อนคุณเป็นทุกสื่อทุกสำนักมีหมด
ไม่
เขาเอ่ยชื่อไหมครับ
แล้วเขาเอ่ยชื่อไหม
ปอปาไงปอปาไงพี่ปอปาเอาเงินมาคืนดูสักค่ะอย่าให้ชื่อเสียงเสียมากไปกว่านี้
แล้วคุณ
จริงจริงๆในแง่ของกฎหมายคดีเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทอะ
ครับ
การเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่ออะมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเขาดูว่าบุคคลที่สามฟังแล้วรู้ไหมว่าคุณหมายถึงใคร
อืม
อืม
ถ้าไปดูคอมเมนต์เยอะมากค่ะ
อืม
รู้หมด
รู้หมดค่ะ มันดูว่าบุคคลที่สามฟังแล้วเขารู้ไหมว่าเนี่ยกำลังด่าใครกำลังทำให้ใครเสียหาย
พูดถึงใคร
ใช่ ถ้าเรารู้ตรงนี้ มันก็ผิดค่ะ
อืมยืนยันว่าใน part ของการฟ้องหมิ่นเราไม่ได้เรียกเงินสดของเขาเรียกเงินเขาไป
เรายังไม่ได้เรียกเงินค่ะ
ไม่เอาไม่เรียกครับเอาว่าคุณจะ
อืม แต่ให้เขาแสดงความรับผิดชอบถูกไหมครับ
แสดงความรับผิดชอบยังไงแบบไหนคุณจะเอา
อืม
ให้เสนอมา
บอกว่าเอามาเลย
อืมอันนี้ต้องนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่ง
และอีก
วันที่19
19
19เคาะวันแล้วใช่ไหมครับชัดเจนแล้วใช่ไหม
19 ครับ
เมื่อกี้เคาะวันไปแล้วค่ะ
ก็นัดกันอีกที
อืม
ก็คือเป็นการไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะ
เป็นการไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง
รอบที่สองค่ะ
คือตอนเนี้ยณวันนี้เนี่ย ความไอจิตใจของปูกับของขาเนี่ยผมยากที่จะไปเอาชนะให้เขายอมที่จะยอมรับอะไรได้ง่าย ๆนะครับมันอาจต้องใช้เวลาเพราะว่ามันที่ผ่านมาเนี่ย21วันเนี่ยมันทำลายความรู้สึกทำลาย จิตวิญญาณทั้งหมดเลย นะครับป่วยแล้วก็ป่วยอีกเครียดเพราะปูเนี่ยน้องปูเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นคนเซนซิทีฟนะครับ แล้วก็อ่อนไหว ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเครียดครับ เพราะฉะนั้นที่ผมยังไม่สามารถที่จะ โน้มน้าวให้ลูกความผมยอมอะไรยอมตามที่ เขาเสนอไว้ได้เพราะข้อเสนอเขาเนี่ย ไม่พอ ขอโทษไม่พอครับ
งั้นขออนุญาตถามว่าทำไมเราถึงแบบไม่รีบออกมาแก้ข่าวตั้งแต่ในวันที่เขาแถลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็นี่ไงรอที่สี่ไงครับเพราะว่าถ้าแก้ข่าวเนี่ยถ้าไม่มีพวกพี่ๆถ้าสื่อข่าวกองทัพขนาดนี้นะครับผมมานั่งแก้ข่าวในเพจมานั่งแก้ข่าวเนี่ยไร้สาระมันจำเป็นครับเพราะว่าเขาเวลาเขาหมิ่นประมาทเขาใส่ความเขาผ่านพวกพี่อะออกถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอะ ผมก็จำเป็นก็ต้องขออาศัยพวกพี่ๆนะครับที่จะ ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดไม่ใช่เรื่องจริง แค่นี้เองครับไม่มีอะไรครับ
ใช่ ใช่จริงๆทางทีมทนายก็ต้องใช้เวลาในการดูข้อมูลทั้งหมดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆเรื่องเนี้ยมันก็เหมือนเป็นเรื่องใหม่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นคือทางทีมทนายก็งงว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทวงหนี้สมัยนี้มันเป็นกันแบบนี้เพราะว่าถ้าเรามีลูกความเข้ามาในออฟฟิศอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ตรวจสอบข้อมูลว่าจริงไหม
ลูกความคุณมีเจ้าหนี้คุณมีลูกหนี้ที่ไม่จ่ายเงินหนี้คุณเราก็จะดำเนินคดียังไงส่งโนติสไหมฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายคงไม่ได้เป็นนั่งแถลงข่าวออกสื่อแล้วให้ทั้งประเทศมาช่วยกัน
ถล่ม
ถล่มอันนี้คือมันไม่ใช่วิถีปกติที่ของการทวงหนี้นะคะแล้วมันก็การที่คุณทำแบบนี้มันทวงหนี้โหดยิ่งกว่าคนสมัยก่อนที่เขาไปทำลายบ้านคุณอีกพอมันถึงพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยความเสียหายมันแทบจะประเมินไม่ได้แล้วว่าการที่คุณการกระทำของคุณมันทำให้เขาเสียหายขนาดไหนแล้วถามว่าถึงวันนี้ทำไมเรายังไม่จ่ายสักทีมีเงินทำไมไม่จ่าย มันถามว่าถ้าคุณเป็นคุณอะถ้าคุณเป็นคนโดนคนทั้งประเทศด่าขนาดเนี้ยด้วยคนคนนี้เป็นคนทำคุณจะมีความจำเป็นอะไรที่ต้องจ่ายรีบจ่ายเงินก้อนนี้รออีกก็ได้ไหม
เก็บ
อันนี้คือมันเป็นความในใจของเขาที่แบบเฮ้ยคือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วมันโดนซะขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ แล้วผมก็ไม่คิดจะแถลงข่าวด้วยนะ ทนายเดชาพี่ถ่ายรูปคู่เลยพอถ่ายคู่เสร็จไปโพสต์ลงไปบอกทนายประมาณทนายรุ่นพี่ครับช่วยบอก ลูกหนี้หน่อยมาจ่ายกับลูกความผมหน่อยครับดูสิครับ
นี่
ทำแบบนี้ ดูสิครับ
อีกสองอาทิตย์ว่ากันเนาะ
อีก 2 อาทิตย์มาลุ้นกันเนาะ
อย่
ครับ
ใช่ค่ะก็
างฝั่งโน้นอ่ะเขาก็บอกว่าอาจารย์คะอย่างฝั่งโน้นเขาก็บอกว่าจริง
มันไหวไหมเนี่ย
ๆ มันควรแยกหนี้ก็ควรใช้การดำเนินคดีก็ควรส่วนเรื่องของการดำเนินคดีไปไหมคะ
จริงๆคิดว่าถ้าเขาไม่ได้มาออกสื่อนะคะถ้าเป็นกระบวนการคุยกันตั้งแต่แรกใช่ไหมคะทนายเจอกันส่งโนติสเรียกคุยกันกิ่งคิดว่าการจ่ายไม่ได้ยากเลยแต่ว่าพอวันนี้มันเกิดความเสียหายขึ้นมาระดับนี้
ก็
มันก็อาจจะยากขึ้นเพราะว่าความเสียหายมันเพิ่มมากขึ้นแล้วแล้วมันเป็นความเสียหายทั้งสองฝ่ายแล้วอะค่ะ
ดื้อหนี้ไหมคะแบบนี้เขาแบบนี้เข้าข่ายแบบดื้อแบบที่จะ
ครับ
คิดว่าดื้อหนี้ไหมคะคิดว่าถ้าตัวเองโดนแล้วคิดว่าเอ้ยโดนขนาดนี้จะรีบจ่ายไหมคะ
ไม่จ่ายไหม
โดยจะไม่มีที่ยืน
โดนจะไม่มีที่จะยืนถามว่าเราทำอะไรได้บ้างถ้าเราเป็นคนโดน
คือเราเป็นคนธรรมดาไม่มีที่ยืนเราก็แย่แล้วครับนี่เขาเป็นดาราดังเขาเป็นนางรองนางสาวไทย
คือถ้าเราโดนถ้าเราจ่ายเงี้ยแปลว่าเดี๋ยวนี้คุณใครๆก็ไปกดดันผ่านสื่อทำลายชื่อเสียงแล้วก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวทำลายชื่อเสียงเอาเงินมาจ่ายเร็วๆยังคิดว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
เอาเงินมาจ่าย ถ้าไม่อยากจะเสียชื่อเสียงมากไปกว่านี้ก็เอาเงินมาจ่ายหนู
มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องค่ะ
ใช่คือเมื่อกี้เขาอยากให้เราจ่ายแล้วจบ
อืม
แต่ในสิ่งที่เขาทำกับพี่ไปออกรายการด่าพี่ด่าลูกพี่ด่าครอบครัวพี่นะคะ
อืม
มันจะจบยังไง
ตอนนี้มันตาต่อตาฟันต่อฟัน
ค่ะโอเคโอเคแล้วครับ
ครับอ่ะเดี๋ยว2
ไปแล้วค่ะ
อาทิตย์ว่ากันอีกครับขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับ โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อนนะครับ